สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับโอม RegentHome Car เช่นเดิมนะครับ วันนี้นะครับผมพามาดูนะครับรถเข้าใหม่อีกคันหนึ่งนะครับรถเก๋งซีดานสี่ประตูนะครับ ตัวที่ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ากับราคามากๆนะครับสำหรับคันนี้เลย NISSAN SYLPHY นะครับตัว หนึ่งจุด หก วี นะครับปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะแล้วก็คันนี้นะครับไมล์เนี่ยเพียงแค่ สี่หมื่นกว่าโลเท่านั้นนะครับลูกค้าแถมคันนี้นะมีพวก กล้องส่องถอยแล้วก็หน้าจอในตัวรถมาให้ด้วยนะติดเพิ่มให้ไปแล้วนะครับลูกค้าเพราะฉะนั้นคันนี้คุ้มมากๆนะครับเราขายนะครับอยู่ที่ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนประมาณ หกพัน กว่าๆเท่านั้นนะครับลูกค้าบอกเลยว่าสวยครบนะครับแล้วก็น่าใช้มากๆสำหรับ NISSAN SYLPHY นะครับนะ ถ้าใครเคยรู้จักเทียน่าเนี่ยก็จะเป็นอีก segment หนึ่งเลยนะครับของ NISSAN นะแต่ว่าตัวนี้เหมือนเป็นตัวน้องๆเลยนะครับนะ ก็คือสวยครบน่าใช้นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูเลยนะทั้งดีไซน์ภายนอกแล้วก็ภายในนะครับอย่างที่บอกไปคันนี้ได้มาเป็นสีดำนะครับนะก็สีสวยสีแท้สีเดิมสีเสมอกันนี่ ให้ดูกันชัดๆเลยนะลูกค้า ไฟเป็นไฟตาเพชรนะครับ แบบนี้กระจังหน้าโครเมียมสวยๆนะนี่มีไฟตัดหมอกด้านล่างครอบโครเมียมมาด้วยสีดำเดิมๆนี่สวยมากนะลูกค้าอย่างที่บอกไปคันนี้นะผ่อนประมาณ หกเจ็ด พันเท่านั้นนะครับ นะนี่ด้านข้างแม็กอย่างสวย เป็นแม็กสีโครมเป็นแม็กสี silver นะครับ ยาง Bridgestone ด้วยนะ เป็นขอบสิบหกนิ้วนะครับสำหรับคันนี้นะ นี่ให้ดูด้านข้างด้วยสวยมากเขาค่อนข้างแต่งมาอย่างแบบให้ดูหรูหราเลยนะนี่สีดำตัดกับคิ้วกระจกสีโครเมียมแบบนี้นะครับกระจกข้างปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะ สีสวยเลยนะเท่ากันเลยนะครับลูกค้าอันนี้ก่อนบำรุงนะแต่ว่ายังสวยขนาดนี้นะครับ นะเนี่ยสวยมาก นะแล้วก็ขนาดเนี่ยไม่ได้เล็กนะครับลูกค้านะตัวเครื่อง หนึ่งจุดหก เนี่ยกับทรงนี้ก็คือยังขับได้สบายขับได้แรงนะครับ นี่ด้านหลัง ดวงไฟสวยๆเลย นะแล้วก็มีนี่กล้องส่องถอยอย่างที่บอกไปนะครับมีกล้องส่องถอยด้วย นะ มีสปอยเลอร์ด้านหลังพร้อมไฟเบรกด้วยนะครับลูกค้า ทรงสวยน่าใช้งานมากๆนะ ด้านล่างก็สวยเช่นเดียวกันนะครับอย่างที่บอกไปนะลูกค้าคันนี้นะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน เท่านั้นนะอันนี้ยังไม่รวมโปรส่วนลดแล้วก็โปรช่วยผ่อนด้วยนะครับลูกค้าลูกค้าก็จะผ่อนถูกลงอีกราคารถก็จะลดลงอีกนะครับถ้าใครสนใจนะ มีวิธีการติดต่อนะครับ หรือว่าจองเนี่ยคันนี้ได้หลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าลูกค้านะครับ จะโทรมาที่เบอร์ด้านล่างก็ได้นะครับ หรือจะแคปหน้าจอวิดีโอรถคันนี้ไปนะ แล้วก็ส่งมาที่ แอท ไซน์ RegentHome Car ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับลูกค้า นะด้านนอกคือสวยครบมากๆนะสำหรับ รถเครื่องพันหกนะ แล้วก็ดีไซน์เนี่ย ดูสวยมากๆนะครับ ในราคาที่จับต้องได้นะ แล้วก็ไมล์คันนี้แค่ สี่หมื่น โลอย่างที่บอกไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะครับ ว่าสวยขนาดไหนปะ มานะครับสำหรับภายในนะครับของเขานะ NISSAN SYLPHY จะเป็นสีเบจนะครับ เป็นภายในสีเบจเลย อันนี้ลูกค้าอาจจะเห็นรอยยับของตัวเบาะนะ บอกก่อนว่าอันนี้ก่อนบำรุงนะครับ เดี๋ยวเราทำให้คือสวยนั่งสบายนั่งนิ่มๆแน่นอน แต่ตอนนี้สภาพก็คือ ปกตินะครับ แล้วก็ยังนิ่มนะนั่งสบายอยู่เลย นะ เบาะสวยมากนะ แต่พวกรอยยับพวกรอยอย่างเงี้ยเราทำให้อยู่แล้วนะครับ เก็บงานให้สวยพร้อมใช้อยู่แล้วนะเมื่อกี้ภาษีด้านนอกก็ลืมบอกไปคันนี้นี่ถึงปี หกเจ็ด เลยนะครับลูกค้า นะภาษีต่อให้เต็มๆนะครับพวงมาลัยนี่ multifunction นะครับลูกค้า เพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุได้เลยนะรับสายเข้าออกได้ด้วยนะมีหน้าจออย่างที่ผมบอกไปก็คือจะมีกล้องส่องถอยด้วย คันนี้มีระบบ push start นะ มันอยู่ด้านล่างนะครับ อาจจะมองไม่เห็นนี่นี่นี่ นี่นะครับ เป็นระบบ push start แล้วนะ พาไปดูทีละอย่างแล้วกันนะ เริ่มจากแอร์ของเขาเป็นแอร์นะครับ ดิจิตอลนะครับ สามารถปรับอุณหภูมิเนี่ยแยกซ้ายขวาได้เลยนะ นี่ผมขี้ร้อนผมตั้ง สิบแปด นะครับ คนข้างๆอาจจะขี้หนาวนะ ก็ปรับเป็น ยี่สิบห้า อะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับลูกค้านะ อุณหภูมิปรับแยกกันต่อมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ด้านคอนโซลคอนโซลต่างๆ ลูกค้านี่สวยกริบมากๆนะครับ สภาพดีมากๆเลย นะ นี่คือใครได้ได้คันนี้ไปคือโชคดีมากๆเลยนะ นี่แล้วก็ไมล์ครับ อย่างที่บอกไปว่าไมล์เพียงแค่ สี่หมื่นสี่พัน โลเท่านั้นนะครับ ลูกค้า นะ รถปี สิบแปด สิบเก้า แบบนี้นะ ได้ไมล์ สี่หมื่น นะครับ ก็ถือว่าได้รถที่ใช้งานค่อนข้างน้อย นะครับ ไปเลยนะ ชอบมากเลยนะ ดีไซน์ลายไม้แบบนี้นะ สวยเลยอ่ะด้านหน้าดูครบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้าง พวกระบบระบบไปเลยนะ ก็จะมีนี่ด้วยนะ มีการถลายนะครับ มีปุ่มเปิดแบบฝาท้ายด้านหลังด้วย นะอ่ะดูด้านหลัง นิดนึง ด้านหลังของเขานี่เป็นเบาะสีเบจเช่นเดียวกันนะครับ มีแอร์ด้านหลังให้ นะพรมปูพื้นด้านหลังก็มีเช่นเดียวกัน นะครับ แล้วก็นี่ มีที่วางแขนใส่แก้วน้ำได้สองใบด้วยนะครับ ตรงเบาะนี้ก็เชื่อมต่อคาร์ซีทได้หมดนะครับ เพราะมี ISOFIX สวยจริง นะคันนี้ลูกค้าย้ำอีกที สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์เนี่ยลูกค้าผ่อนประมาณ หกพัน กว่าบาทนะจ๊ะ นะ ผ่อน หกพัน กว่าบาทเท่านั้น ลูกค้าได้รถแบบ สวยครบครบไปเลยนะ ไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น โลนะครับ สภาพดีประวัติดีนะครับเพราะรถของเรานะ อย่างที่บอกไปรถของเราเป็นรถคัดสภาพแล้วก็คัดประวัติมานะครับ ไม่ได้รถขายตามสภาพนะ เราเช็คทุกอย่างมาอย่างดีนะครับภาษีพรบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วเรียบร้อย ลูกค้าซื้อไปใช้งานได้เลย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะครับ นะสำหรับคันนี้ก็ NISSAN SYLPHY นะครับ ตัว หนึ่งจุด หก วี ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับ ไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น โลเท่านั้นนะครับ กับราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หกพัน บาทนะครับ แล้วก็ออกในทุกสาขาอาชีพเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการนะครับ พ่อค้าแม่ค้าหรือว่าค้าขายออนไลน์อย่างเงี้ยก็ขายก็ออกได้นะครับ GrabFood นะ ส่งอาหารได้เหมือนได้เช่นเดียวกันนะครับ ลูกค้านะ ทักมานะครับ คุยติดต่อกันนะครับ เบอร์ที่เบอร์ด้านล่างก็ได้นะครับ หรือจะว่า พิมพ์คุยกันก็ได้นะ S I RegentHome Car นะครับ เข้ามาคุยกันก่อนนะ จะได้คำนวณยอดผ่อนแล้วก็ ให้ลูกค้าเนี่ยได้ฟรีดาวน์ไปเลยนะครับ ลูกค้าสำหรับถ้าลูกค้านะครับ ชอบรถมือสองสวยๆ คุณภาพดีนะครับ อย่างเช่น NISSAN SYLPHY คันนี้ก็ รบกวนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอารถสวยๆ มาให้ดูอีกนะครับ ก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ